GIT พร้อมอวดโฉมเครื่องประดับจากการประกวดออกแบบครั้งที่ สิบห้า ก้าวข้ามความต่างแห่งวัย สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติหรือว่า GIT ก้าวสู่ปีที่ สิบห้า กับโครงการประกวดออกแบบเครื่องประดับ GIT fifteenth World Jewelry Design Award สองพันยี่สิบเอ็ด กับการก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดของเจเนอเรชันที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์และมุมมอง และสร้างแรงบันดาลใจผ่านการออกแบบเครื่องประดับสุดอลังการภายใต้แนวคิด Intergeneration Jewelry Jewelry for Every Generation โดยปีนี้ค่ะมีนักออกแบบจากทั่วโลกส่งผลงานเข้าประกวดรวม สี่ร้อยสอง ชิ้นงานจาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ทั้งนี้สถาบันร่วมกับพันธมิตรได้นำแบบวาดเครื่องประดับที่ได้รับคะแนนสูงสุดจำนวน สี่ แบบไปผลิตเป็นเครื่องประดับจริง และจะจัดพิธีมอบรางวัลโครงการประกวดออกแบบเครื่องประดับครั้งที่ สิบห้า พร้อมจัดแสดงนิทรรศการและแฟชั่นโชว์ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ บริเวณ Lifestyle Hall ศูนย์การค้าสยามพารากอน
เอ่อวันนี้เนี่ยเราจัดในเรื่องของการประกวดนะฮะการออกแบบ เครื่องประดับระดับนานาชาติ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบห้า ของสถาบันวิจัยพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการสนับสนุนหรือว่าเป็นการ create ไอเดียให้กับนักออกแบบไทยรวมถึงผู้ประกอบการจิวเวลรี่นะครับเพื่อที่จะให้ มีการรับรู้เทรนด์ต่างๆของผู้ประกอบการหรือนักออกแบบจากทั่วโลกนะครับที่เข้ามาร่วมในในการออกแบบในครั้งนี้ แล้วก็เป็นการที่ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ ฐานการผลิตหรือว่าฐานการเป็น jewelry hub ของประเทศไทยตามมติครม.เมื่อปี หกสิบ นะครับ จำนวนนักออกแบบต่างชาติที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมีมากขึ้นทุกๆปีนะครับ จะเห็นว่าอย่างปีนี้เนี่ยเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ซึ่ง ถึงแม้อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ ทุกคนก็พยายามตั้งใจกัน แล้วก็timing เราค่อนข้างที่จะสั้นในตอนที่เราให้เขาออกแบบเข้ามานะครับแต่ทุกทุกคนก็ส่งเข้ามา on time นะครับ แต่ถ้าเทียบกับปีที่ก่อนหน้านี้เรามีเวลาการจัดการที่ค่อนข้างที่จะ มากกว่านะครับ จำนวนชิ้นแบบปีนี้ไม่ได้น้อยลง นะครับ แล้วก็ คุณภาพในเรื่องของการตัดสินเนี่ยผมว่าเราเราปรับปรุงดีขึ้นเรื่อยๆ เรามีการเชิญกรรมการที่เป็นสากลเข้ามาอย่างที่เมื่อกี้กล่าวให้ฟังว่าอย่าง design professor จากทางยูเซียนาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านของการออกแบบจิวเวลรี่ของอิตาลีชั้นนำเลยนะครับก็เข้ามาร่วม สมาคมนักออกแบบเครื่องประดับจากอิหร่านจากเกาหลีนะครับประธานเขาก็เข้ามาร่วมเป็นกรรมการครั้งนี้ด้วย รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆผู้ประกอบการเองไม่ว่าจะเป็นเป็นเป็นกรรมการผู้จัดการจากทางกลุ่มของ Pandora ก็เข้ามาร่วมเป็นกรรมการตัดสินในครั้งนี้ด้วยนะครับผมว่าเป็นไปตามเป้าหมายนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยจะเห็นว่านักออกแบบที่ส่งเข้ามาอย่างที่ที่เรียนไปต่างชาติเข้ามาถึงสองร้อยสามสิบแปดชิ้นงานเนี่ย ถือว่ามากแต่ว่าจำนวนของนักออกแบบไทยอาจจะลดลงไปนิดนึงเพราะว่าปีนี้เนี่ยโจทย์ค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ปีที่ผ่านๆมาบางครั้งเรามีการกำหนด ตัววัตถุดิบเช่นบางปีเราไปเล่นเรื่องของพลอยสีพลอยเนื้ออ่อนแล้วเรากำหนดประเภทสี แต่ปีนี้เนี่ยเป็นการออกแบบโดย ให้ทุกคนรังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นวัสดุประเภทใดหรือมีการ modify อะไรต่างๆขึ้นมาให้เป็นชิ้นงานนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับถ้ามีเวลาในวันที่ยี่สิบสามนะครับอยากให้แวะไปดูที่สยามพารากอนนะครับเพราะว่าในงานนี้ท่านจะได้เห็นทิศทางนะครับเห็นรูปแบบการออกแบบจิวเวลรี่ ที่หลากหลายสไตล์นะครับมาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการตอบโจทย์ท่านหรือว่าท่านถึงแม้ท่านเป็นผู้ผลิตก็ดีท่านก็จะได้ไอเดียใหม่ๆไปนักออกแบบก็จะได้สิ่งที่ไปต่อยอดหรือถ้าท่านเป็นผู้บริโภคท่านก็จะมาเลือกดูเทรนด์ต่างๆได้ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ ทั่วโลกเขาทำกันหรือว่านักออกแบบที่อยู่หลากหลาย ในใน culture ที่ต่างกันเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นส่วนร่วมหรือเป็นสิ่งเหมือนกันเพื่อที่จะมาต่อยอดหรือว่ามาใช้ในการเลือกซื้อจิวเวลรี่ของท่านเพื่อให้ in trend อยู่เสมอครับ